หน้าที่และส่วนประกอบของบใบไอหน้าที่และส่วนประกอบของใบก่อนเริ่มเรียนรู้เนื้อหาในวันนี้ขอให้น้องๆตั้งสมาธิให้ดีนะคะเพื่อประสิทธิภาพของความจําและความเข้าใจเอาละถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเจมกันเลยค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆเ,เมื่อคราวก่อนผมพาเพื่อนๆไปพบกับพี่เกษตรกรมาเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆนเข้าใจเรื่องลำต้นของพืชเหมือนกับผมแล้วใช่ไหมล่ะครับคราวนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพาความรู้อะไรใหม่ๆบ้างนั้นตามผมมาเลยครับว่าอากาศร้อนจังเอะตรงนั้นมีต้นไม้นี่เข้าไปหลบแดดใต้ต้นไม้ดีกว่า เาเองช่วนนายร่มเงาของต้นไม้เนี่ยร่มเริ่นดีจังแต่เอใบสวยๆของต้นไม้เนี่ยนอกจากจะมีไว้บังแดดให้เราแล้วมันยังทำหน้าที่อะไรอีกบ้างนะอ้าวนั่นพี่สายเนี่นาะเพื่อนๆครับเนี่ยพี่ซายนักพฤกษศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด,ด้านพืชพันธุ์ต่างๆอ้าวเจมนี่สบายดีหรือเปล่าไม่เจอตั้งนานโตขึ้นเยอะเลยนะ นั่นแน่ทำหน้าแบบนี้สงสัยอะไรอยู่อย่างนั้นนะสิไหนลองบอกมาสิผมสงสัยครับว่าใบไม้อะนอกจะให้ร่มเง,งาเราแล้วใบไม้มีหน้าที่และส่วนประกอบยังไงบ้างนะครับได้สิมาเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังใบไม้นะ่ะนะเป็นส่วนประกอบของพืชที่มีสีเขียวทำหน้าที่สร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงพืชส่วนใหญ่มีใบที่แผ่เป็นแผ่นกว้าง มีสารสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลใช้สําหรับการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือใช้ในการสร้างอาหารของพืชนั่นเองเจมรู้หรือเปล่าว่าส่วนประกอบของใบแบ่งได้เป็น3ส่วนนะคือ 1. ก้านใบเป็นส่วนที่ต่อจากลำต้นไปเส้นใบหรือจากกิ่งไปเส้นใบ ต่อมาก็คือส่วนที่2นั่นคือแผ่นใบลักษณะเป็นแผ่นมีสีเขียวมีรูปร่างต่างๆกันส่วนที่3คือเส้นใบเป็นเส้นภายในใบทำหน้าที่ลำเลียงสารเส้นใบนั้นสามารถแบ่งได้เป็น2แบบคือ 1. เส้นใบที่เรียงกันจากฐานถึงปลายใบและแบบที่2คือเส้นใบที่สารเป็นร่างแหยังแบ่งได้อีก2แบบคือ 1. เส้นใบที่แยกจากจุดเดียวกันที่โคนไปถึงปลายใบเช่นตํลึง 2. เส้นใบแยกออกจากเส้นกลางใบเช่นชบาเป็นต้นเจมรู้หรือเปล่าว่าพืชนะ่ะแบ่งได้เป็นสองกลุ่มชนิดที่1ก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นพืชที่จะมีเส้นใบเรียงขนานกันเช่นใบไท่ใบหญ้าใบมะพร้าว กลุ่มที่2คือพืชใบเลี้ยงคู่ใบจะเป็นลักษณะมีเส้นใบตรงกลางหรือมีแขนงแตกออกมาเป็นร่างแห я, เช่นใบมะม่วงใบตำลึงเป็นต้นนอกจากนี้เราสามารถที่จะจำแนกชนิดของใบได้อีก2ชนิดคือ 1. จําจำแนกตามหน้าที่และ 2. คือการจำแนกตามจำนวนใบที่แยกออกจากก้านใบ การจำแนกใบาตามหน้าที่สามารถแบ่งออกได้เป็น3ชนิดได้แก่ 1. ใบเลี้ยงคือใบแรกที่จะกางออกตอนที่ต้นไม้งอกจากเมล็ดใหม่ๆมีหน้าที่คือใบเลี้ยงจะสะสมอาหารในปริมาณมากช่วงที่ต้นไม้เริ่มงอกออกจากเมล็ดใบเลี้ยงจะส่งสารอาหารไปหล่อเลี้ยงต้นอ่อนในช่วงที่รากของต้นไม้ยังไม่แข็งแรงพอและใบใหม่ก็ยังไม่สามารถสังเคราะห์อาหารได้ พอช่วงเวลาผ่านไปต้นไม้แข็งแรงรากหาอาหารได้ใบสังเคราะห์แสงได้ก็จะสลัดใบเลี้ยงทิ้งไปชนิดต่อไปชนิดที่2ก็คือใบแท้ใบปกติของพืชทั่วไปอาจเป็นแผ่นแบนหรือเรียวเล็กมีสีเขียวทำหน้าที่หลักในการสังเคราะห์ด้วยแสงหายใจและคายน้ำชนิดที่3คือใบประดับ เป็นใบที่เปลี่ยนแปลงพิเศษเพื่อทำหน้าที่สืบพันธุ์ซึ่งมีสีสันที่สวยงามเช่นเฟื่องฟ้าหน้าวัวคริสต์มาสต่อมาการจำแนกชนิดของใบตามจำนวนใบที่แยกออกจากก้านใบแล้วนะการจำแนกชนิดแบบนี้แบ่งย่อยได้เป็น2ชนิดคือ1ใบเดียวคือใบที่แตกออกจากก้านใบหรือกิ่งออกมาเป็นใบโดดๆเพียงใบเดียว ชนิดที่2ก็คือใบประกอบเป็นใบซึ่งประกอบด้วยใบย,ย่อยๆหลายๆใบติดอยู่กับกาบา้กานใบ1ก้านซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น2แบบคือ 1. ใบย,ย่อยที่แตกออกจากกิ่งตรงข้ามกันเป็นคู่ๆเช่นใบมะยม 2. ใบย,ย่อยที่แตกออกจากกิ่งตำแหน่งเดียวกันเป็นวงกลมเช่นลั่นทม เอาละต่อไปรอบสุดท้ายแล้วตั้งใจนะเรื่องหน้าที่ของใบใบมีหน้าที่3อย่างคือ1สังเคราะห์ด้วยแสง2หายใจและ3คขายน้ำยังเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่สรุปให้สรุปว่าใบามีหน้าที่คือ1สังเคราะห์ด้วยแสง2หายใจ3คขายน้ำ และมีส่วนประกอบคือ1ก้านใบ2แผน่นใบและ3เส้นใบน้องๆคะเป็นอย่างไรบ้างคะกับเนื้อหาวันนี้เรื่องของหน้าที่ในส่วนของเรื่องที่เราจะเรียนหัดใปนี้อ่าอันนี้ไปแล้วนะอันนี้เสร็จแล้วทุกคนนะค่ะทีน,นี้มาดู ะะใบก็คืออะไรใบก็คือส่วนนะคะหรืออวัยวะของพืชที่มันงอกออกมาจากลําต้นแล้วก็กิ่งเนาะส่วนมากแล้วเนี่ยใบนันอะ่ะมันจะมีสารสีเขียวที่เรียกว่าอะไรนะเมืม่อกี้คอลลาเจนอ่าคอลลาเจนนะอันนี้ไม่ต้องจดนะคะนะ่าเรียนฟังก่อนอ่าไม่ต้องจดนะซึ่งไอตัวคอลลาเจนเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อมนุษย์ด้วยนะ อ่าคอรโเเขาส่วนมากจะเอามาทำเป็นสารอาหารเอาหารเสริมนะคะให้กับคนเอาไว้ทานเพื่อส่งเสริมให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงอ่า ไปซ่อมเสริมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะปกติแล้วนะคะซึ่งคอลลฟิลนี้มันก็ทำมาจากใบไม้สีเขียวที่มีประโยชน์นั่นแหละนะคะแล้วก็ในส่วนรูปร่างของใบไม้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะต่างๆนะคะตามชนิดของใบเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าใบที่มันจากต้นอะไรต่างๆนานาอ่านะคะแล้วแต่ต้นไม้ชนิดนั้นอ่ะทีนี้ ใบที่บอกว่าเราดูไปเมื่อกี้นะที่เราบอกครูมาประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยก้านใบแผ่นใบอ่าแล้วก็เส้นใบนะคะนี่แล้วก็จะมีสีของใบด้วยสีของใบใบไม้บางใบไม้บางชนิดนะนะมันมีสีสีชมพูสีชมพูบ้างล่ะสีแดงสีอะไรสีดำเหรอสีด่นีสีดำนะ มีสีดํานะถ้าเป็นสีดํามันตายแล้วพี่เด็กต้นกระบอกเป็นสีดำอ่ะอ่าแล้วก็จะมีประมาณสีสีเหลืองก็มีนะคะขอ่าแล้วก็ลักษณะของขอบใบใบมันจะมีขอบบางต้นนะนะไม่เหมือนกันบางต้นเป็นยึกหยักหยึกยักยึกยัางเป็นายหยึกยักหยึกยแล้วก็มีใบเรียบก็มีบางบางใบบางชนิดน่ะบางต้นมันก็จะมีใบที่ไม่เรียบนะคะ ส่วนผิวของใบต้นไม้บางต้นจะมีใบไม้ที่มันเป็นผิวมันนะแล้วก็บางชนิดก็จะเป็นผิวด้านหรือว่าผิวขรุกค่ะก็แล้วแต่ชนิดนะคะสีของใบที่บอกมาเมื่อกี้อ่าส่วนมากแล้วก็เป็นสีเขียวนั่นแหละนะคะต้นไม้ส่วนมากแล้วใบมันจะเป็นสีเขียวแต่ว่าบางชนิดมันก็จะมีสีแดงบ้างละสีส้มบ้างละสีเหลืองบ้างละอ่าออาจจะมีสีน้ําตาลแล้วแต่ชนิดนะคะแล้วก็เส้นใบ เส้นใบมันก็จะมีอ,ะอย่างที่นักเรียนดูไปเมื่อกี้มีอยู่สองชนิดก็คือมีแบบเนตัวเป็นร่างแหใช่ไหมในคลิปวิดีโอนะคะอย่างเช่นใบอะไรที่เป็นร่างแหก็คือใบมะม่วงใบตำเรื่องอันชันใบตูเรียนอบาบางบางใบบางชนิดก็จะเรียงตัวแบบขนานนะคะอย่างเช่นใบกล้วยอ่แล้วก็ อ้อยแล้วก็พวกหญ้าพวกมะพร้าวอะไรข้าวต่างๆนานาแบบขนานเป็นยังไงแบบขนานก็คือเป็นเล่นเป็นเส้นลงมาเลยเป็นเส้นยาวๆลงมาอย่างเงี้ยนักเรียนเคยเห็นใบกล้วยไหมเคยค่ะนักเรียนเคยค่ะบ้านหนงมีเต็มเลยค่ะเออนั่นแหละนั่นแหละใบกล้วยนะคะเขาจะเรียกว่าเป็นการเรียงตัวแบบขนานขนานก็คือเป็นเส้นยาวๆอาจจะยาวแบบนวนอนนวตั้งก็ว่าไปแล้วแต่ต้นมันนะ เป็นล่างแหคืออะไรล่างแหก็คือคล้ายกับใบตำลินนะคล้ายๆกว่ามันขวางกันอยู่อ่เอาง่ายๆนะคะอ่ะโอเคอันนี้ไม่ต้องบันทึกนะอันนี้ไม่ต้องบันทึกนะคะต่อไปอ่ะทีนี้มาดูนักเรียนเห็นรูปภาพหน้าจอาตอนนี้ก็คือเป็นนักเรียนเห็นไหมคะรูป เ็น,น,นะค,ะค่ะอันนี้ครูยกอันนี้ครูยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนนะคะนอกเหนือจากในวีดิทัศน์ที่นักเรียนดูไปเมื่อกี้นะคะที่ครูยกมาตัวอย่างบางอันนี้มีอะไรบ้างอ่าม,มีมีเกี่ยวกับเป็นใบไม้ที่มีลักษณะเป็นเป็นอะไรคะนโวงเป็นใบอะไรใบเขียวใบเขียวมันก็เขียวหมดนั่นแหละรูปร่างของมันก็คือใบ อใบรีครูเขียนไว้อยู่นี่เห็นไหมใบรีใบรีก็มีลักษณะรีรีนะคะอ่ะต่อไปใบแบบที่สองก็เป็นใบอะไรกลมใบกลมใบกลมลักษณะมันก็จะเป็นกลมๆหน่อยอันนี้รีนี้ะคะต่อไปอันนี้เป็นรูปใบอยากใบหยักถูกต้อง ใบหยักก็เป็นแบบว่าหยิกหย,ยักหย,ยิกหยักหยิกหยักหน่อยอ่านะคะ,ะที่เรารู้จักก็ควรจะเป็นใบตําลึงนะแล้วก็อาจจะมีอื่นนะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างมาอ,อันนี้ก็คือใบที่มันเป็นยังไงคะแหลมเส้นมันเป็นใบเส้นใบเป็นเส้นเป็นแหลมแหลมนั่นแหละเป็นเส้น,เ,น,น,เ,นเส้น มีลักษณะเป็นอย่างนี้ที่เรารู้จักก็น่าจะเป็นต้นอ้อยนักเรียนรู้จักไหมคะต้นไผ่ต้น่ต้นไผ่ต้นไผ่ก็ใช่ถูกต้องใครตอบเมื่อกี้เก่งมากต่อไปอันนี้เป็นรูปใบยังไงสี่เหลี่ยมขนมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนขนมเปียกปูนมันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมยังไงคล้ายๆกับมันเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมที่ไม่ไม่เท่ากันหนาง่ายด้านขนานนะคะ ลักษณะอนี้อันนี้น่าจะเป็นโอ้ยใครเป่าลมใส่ไหมคุณา拉เมศเหรอหรือใครอย่าเป่าลมใส่ไหมคะคุณควรสมาธิควรสมาธิทั้งเพื่อนแล้วก็ควรสมาธิครูด้วยเออนะคะเราอยู่ป .4 แล้วอย่าทําตัวเหมือนอนุบาลอย่าลมครูคะนี่ทําเลยเหรอกคะ่ะอันนี้ครูยังไม่ได้ให้บันทึกนะคะคุณต้นเหลียวเออ,อ อ,อันนี้มีสีอะไรปนด้วยคะใบไม้ในรูปอันนี้มีสีเหลืองีเหลืองค่สีเขียวเ้มเขียวปนอ่าถูกสีเขียวเข้มปนกับสีเหลืองนะคะอันนี้มีลักษณะที่น่าจะเป็นไปอ่ของต้นไม้ที่เอาไว้เพื่อประดับบ้านนะคะอ่าเราเรียนว่าไม้ประดับอ่ะต่ไ ทีนี้มาดูหน้าที่ของใบหัวน,นี้เจออะไรเลยอันนี้เจอเลยทุกอ่ะหน้าที่ของใบหน้าที่ของใบอันดับแรกเลยก็คือการคายคายอะไรคะคายนะ้ำอ่าหน้าที่ของใบอันแรกเลยก็คือการคายน้ําการคายน้ํานี่นี่นี่นนนเรียนสังเกตดูใบไม้ใบไม้มีการคายน้ำออกจากปากใบเป็นลักษณะอย่างไรการคายน้ำของใบ ปกติแล้วเนี่ยต้นไม้มันจะดูดซึมสารอาหารแล้วก็น้ำจากรากนะคะแล้วก็เอาไปส่งราเหยให้ส่วนต่างๆได้เอาไปใช้เพื่อการเจริญเติบโตแล้วทีนี้น้ำที่มันดูดซึมมาเมื่อมันเต็มอ่ะใบไม้จะทำการคายน้ำในส่วนที่มันล้นสารอีก ลำ<ล>เรียงนะคะดูอ่านไปนะมีที่จะสอนบางคนสอนการบ้านเด็กๆด้วยอโอเคนักเรียนฟังนะคะใบไม้ในการคลายน้ํามันยังไงก็คือปกติแล้วเอานักเรียนนึกภาพตามนะปกติแล้วนะคะรากจะดูดซึมน้ําแล้วก็แร่ท่าต่างๆมันอันในดินเพื่อลําเลียงผ่านลําต้นแล้วก็เอาไปส่งให้กับใบไม้แล้วก็กิ่งก้านสาขาในต้นไม้ต้นนั้นทีนี้เวลามัน ถึงจุดยอดของต้นไม้นั่นก็คือใบไม้นะคะเมื่อมันได้รับสารอาหารต่างๆมาจนครบถ้วนแล้วเนี่ยมันจะเกิดการล้นของน้ําในใบมันก็จะทําการคายน้ําออกมาอ่านเห็นไหมนักเรียนสังเกตดูในรูปภาพนี้นะคะมันมีน้ําที่คายออกมาตามตามปากใบของของใบมันนะมันคายน้ําออกมาเพราะว่ามันล้นมันมีน้ําอยู่ในใบเนี่ยจนเต็มแล้ว มันได้รับสารอาหารแล้วก็น้ําจนเต็มแล้วมันก็เลยทําการคายน้ําออกมาคายน้ําออกมาอานะคะทีนี้มาดูฝั่งด้านนี้นี่ภาพด้านนี้นะคะภาพด้านนี้เป็นภาพขยายนะคะของการคายน้ําออกมาจากทางปากใบใบนี้ปกติแล้วมันจะมีความชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะชุ่มชื้นในใบพอมันมีมากเกินไปมันก็เลยทําการคายออกมาคา,ายออกมาทางปากใบ ปากใบที่ปิดมันจะมีลักษณะอย่างนี้อ่าอันนี้เป็นเป็นภาพมุมมองในกล้องนะคะกล้องจุลทรรศเราไม่สามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะอ่าใบที่มันมีปากเอ๊ะทำไมมันมีปากเพราะว่ามันใช้ในการหายใจได้ด้วยเออใบทําการหายใจได้ด้วยทีนี้มันก็เลยทําการมีปากเมื่อไหร่ก็ตามที่มันได้รับน้ําจนล้นมันจะคายออกมาจากปากใบปากใบก็จะเปิดแล้วก็จะคายเอาเป็นน้ําออกมา เมื่อเป็นน้ําละเหยออกมาจะกลายเป็นไอน้ําในธรรมชาตินะคะอ่าโอเคอ่ะต่อไปอ่าทีนี้มาดูหน้านี้หน้านี้มีรูปแดดอืมแล้วก็มีภาษาอังกฤษปนเข้ามามันคืออะไรอ่ะทีนี้มาดูในหน้านี้นะคะหน้าที่ที่สองของใบนะคะก็คือการสร้างอาหาร อ,อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะปกติแล้วเนี่ยารากนะคะจะทําการดูดซึมนะดูดซึมสารอาหารและธาตุ 5, แล้วก็นานตา่ตางๆในดินขึ้นมาลําเลียงผ่านต้นนี่ผ่านต้นแล้วก็เอาไปสู่ใบทางกิ่งก้านสาขาของใบของต้นนั้นแหละนะและทีนี้ใบเมื่อได้รับสารอาหารต่าง,างๆมันจะทําการนะคะสร้างอาหารโดยทําการสังเคราะห์สแสงาตามวีดิทัศน์ที่นักเรียนดูไปเมื่อกี้นะคะ ทำการสังเคราะห์แสงยังไงโดยนะคะใบของพืชเนี่ยจะดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะอันนี้อ่านว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะคาร์บอนไดออกไซด์คืออะไรคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือแสงหรือ,อสารที่มันมาจากแสงแดดนี่นะคะสังเคราะห์แสงก็คือต้องมีแสงแดดเมื่อแสงแดดโผล่ขึ้นมา ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะไหลผ่านมากับแสงแดดมากระทบกับใบใบก็จะดูดซึมเอาแก๊สตรงนั้นแหละไปทำการสร้างอาหารนะคะเรียกขบวนการนี้ว่าการสังเคราะห์สแสงนี่เห็นไหมคาร์บอนไดออกไซด์ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า CO2 อันนี้มีในวิทยาศาสตร์นะคะนักเรียนจะเจอศัพท์พวกนี้ในระดับชั้นมัธยมแต่ตอนนี้รู้ไว้ก็ได้ไเป็นไรนะ CO2 ย่อมาจากคาร์บอนไดออกไซด์นะคะคาร์บอนไดออกไซด์ที่ว่านี้ก็มาจาการังสีหรือว่าแก๊สที่มาจากดวงอาทิตย์นะดวงอาทิตย์จะส่องแสงความร้อนนั่นแหละนะคะมาหาไอมาหา,าตัวใบไม้เมื่อใบไม้ได้รับสารที่ว่านี้จากแสงแดดปุ๊บมันก็จะเอาไปผลิตเป็นกระบวนการสร้างอาหารของพืชแล้วมันจะแล้วมันจะกลั่นกรองอะไรออกมา กลั่นกองตัวนี้ออกมานะคะกลั่นกองอันนี้ออกมาอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะที่ครูวงไว้ตรงนี้อันนี้คืออะไรคะอันนี้อ่านว่าซอ,อันนี้อ่านว่า O2 <O 2. S 1> อนนอกซิเจน,นออซิเจนโอเคถ <O 2. S 1> ูกต้อง 2> <O> 2. อะไรคะ ปกติมันจากไม้มันจะรับบอกว่ากคาร์บอนไดออกไซด์มาจากดวงอาทิตย์แล้วเราแล้วมันนะคะจะเอามารวมกันกับแร่ธาตุและก็น้ำที่รับดึงดูดมาจากรากมาผสมกันเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงทำให้ต้นไม้ที่รับแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นอาหารไอพวกขี้วัวขี้ควายต่างๆนะนะแหละเออแล้วก็น้ำที่มันดูดซึมมาจากดิน ดูดขึ้นไปผ่านลำต้นแล้วก็บวกกับคาร์บอนไดออกไซด์ที่รับมาจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดการสังงคะห์แสงกลัน่นกรองออกเป็นออกซิเจนออกมาหรือที่เรียกว่า O2 O2 ย่อม,มาจากคาร์บอนเอ่อออกซิเจนนะเป็นการออกซิเจนนะคะทำให้เกิดอากาศที่บริสุทธิ์นะอากาศดีสำหรับมนุษย์นะคะอ่ะนี่เห็นไหมเขาบอกไว้น้ำบวกกับ คาร์บอนไดออกไซด์อ่ามันก็จะกลายเป็นกระบวนการน้ำตาลน้ำตาลก็คือน้ำแล้วก็สิ่งอาหารต่างๆที่มันดูดซึมจากรากขึ้นมากลายเป็นน้ำตาลในต้นไม้อ่าเอามารวมกันกันกบตัวสังเคราะห์แสงที่รับมาเนี่ยเอากลัน่นกรองออกมาจะกลายเป็นออกซิเจนนะคะออกซิเจนเป็นอากาศดีสำหรับมนุษย์นะนักเรียนสังเกตที่วิดีโอที่นักเรียนดูไปเบื้องต้นมีเด็กชายคนหนึง ร้อนมากเลยเดินไปหาร่มไม้ใช่ไหมค่ะ,ะเพราะอะไรเพราะใต้ร่มไม้นั้นมีมีอะไรคะออเนี่ยอ่ามีออกซิเจนถูกต้องใต้ร่มไม้ออทุกที่มีออกซิเจนนะคะนักเรียนลองสังเกตดูเวลาลร้อนๆนักเรียนไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเงี้ยจะเกิดอากาศเย็นนะเพราะว่าใต้ต้นไม้มีออกซิเจนนั่นเอง ไม่ได้น <ừ. S 2> ัองใต้ต้นไม้ค่ะนั่งเปิดพัดลมนอนเลยค่ะอา้าวเปิดพัดลมก็ได้แต่ถ้าอยากได้อากาศบริสุทธิ์ก็ต้องไปอยู่ใต้ต้นไม้เพราะว่าพัดลมมันก็ไม่ได้บริสุทธิ์เท่าใต้ต้นไม้นะบอกไว้เลยบ้านหนูม<า>ไม่มีต้นไม้แล้วค่ะมีติดอา้าวไม่มีต้องปลูกแล้วแหละเออบ้านหนูไม่มีหนูก็ต้องปลูกแล้วแหละอ่าี่หนูมีต้นมะม่วงอยู่แต่ถูกตัดไปแล้วค่ะมันสูงขึ้นอ๋อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่ถ้าอย่างนั้นนะ อะนะคะทอะอคีอ่ะโอเคต่อไปอ่าครับอ่าทีนี้มาดูลักษณะของปา,บบาปกใบกูพูไปแล้วข้าวเมื่อสักครูน่นี้อ่ามีคนถามว่าอะไรอ่ะอันนี้คือลักษณะปากใบ,บานะคะเหมือนพยาเลยอ่ะออันนี้หน้าที่ที่สามของใบนั่นก็คือการหายใจนะคะการหายใจท มันทำยังไงการหายใจที่เล่เานี้นะคะใบจะดูดแก๊สออกซิเจนแล้วก็คายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตรงกันข้ามกับเมื่อกี้แต่มันจะทำการกระบวนการพวกนี้ในเวลากลางคืนคนะคะใน,ในเวลากลางวันเนี่ยใบมันจะทำการดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากแสงแดดแล้วก็ผลิต แก๊สออกซิเจนออกมาในเวลากลางวันนะแต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนปุ๊บอ่ากลางคืนใบจะทำการดูดแก๊สออกซิเจนแล้วก็คายแก๊สคาร์บ,บอนไดออกไซด์ออกมาตรงกันข้ามตรงกันข้าม<ไ>เวลากลางวันมันจะคายแก๊สออกซิเจนแต่เวลากลางคืนต้นไม้จะคายแก๊สคาร์บ,บอนไดออกไซด์อ่ามันจะสลับกันตามช่วงเวลา<ไ>นะคะ ีนี้ในการหายใจของมันอ่ะทีนี้มาดูการหายใจอันนี้คือปากใบปากใบนะคะ <S <S เขาบอกว่า <S <S การหายใจของพืชเนี่ย <S <S จะเกิดขึ้นนะคะจากปากใบซึ่งจะมีรูเล็กๆยูทางท้องใบอันนี้ถ้าเราพลิกใบไม้มาดูอะเราไม่เห็นเราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอ่านะคะเราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเราใช้กล้องอ กล้องจุลทัศน์อ่ากล้องจุลทัศน์กล้องจุลทัศน์คืออะไรคือกล้องที่เอาไว้ใช้ส่งสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมากาอ๋อครับอ่าเราไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างเช่นไอ้พวกจุลินทรีย์แบคี สิ่งมีชีวิตรหรือว่าอะไราตามนะคะที่ล,ลักษณะเล็กเลๆแล้วก็ต้องใช้กล้องจุลทรรศในการส่องลงไปนะคะอันนั้นคืออุปกรณ์ในทางวิทยาศาสตร์นะคะอ่ะทีนี้มาดูอันนี้คือภาพรูอาภาพรูนะคะปากใบที่ขยายออกมาเวลามันเปิดคะ่ะใ้มันหวานพาาดจังเลยอ,ะอ่ะ่าลักษณะของมันจะคล้ายๆอย่างนั้นแหละแต่ไม่ใช่นะอ่านีเห็นไหมนักเรียนเห็นตรงนี้ไหมจะเป็นเยื่อใบไม้นะคะ เยื่อต่างๆนานาเวลาเราขยายออกมาแล้วมันก็จะเป็นลักษณะเยื่อต่างๆนานาอ่า,าอันนี้ก็คือภาพขยายรูปากใบเมื่อรูปากใบมันปิดอ่ามันปิดก็ต่อเมื่อมันมีลักษณะการดิ่มน้าแต่ถ้ามันล้นออกมามันก็จะคลายเปิดปากใบแล้วก็คายออกมาอย่างนี้น,ะ,นะคะอ่าโอเคต่อไปอ่ะทีนี้สิ่งที่คุูจะให้ทำมีใบงา ใบงานอยู่กับตัวนักเรียนนักเรียนเอาใบงานนักเรียนเอาใบงานที่มีลักษณะ,ะหน้าที่ของใบขึ้นมาผูกพเสร็จแล้วครับอโอเคใครทำเสร็จแล้วฟาง,ฟางทำเสร็จแล้วครับนักเรียนนะคะเขียนหน้าที่ของใบมีหน้าที่อะไรบ้างหละ่ะที่เรียนไปเมื่อกี้แล้วก็ดูวิดีทัชไปนิดเดี อะไรตู้น้มีไมครับใครนะ้ครับใครน้ำชมอะไรสามอะไรก็ว่าไปทีนี้ค่ะให้นักเรียนอันนี้ครูตรวจไปแล้วงานของรอบก่อนๆน,นะอันนี้ครูรู้สึกว่านักเรียนจะฟังคําสั่งไม่เข้าใจโดยเฉพาะใครที่บอกว่าเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะให้นักเรียนระบายสีอ่าระบายสีแผนภาพความคิดให้ครูด้วย เข้าใจไหมเข้าใจเรียนนะคะระบายสีตามแผนภาพความคิดที่นักเรียนตอบมาด้วยซึ่งมันมีอยู่สองใบงานที่ทำไปก่อนหน้านี้ครูเช็คแล้วอันนี้คมมรูขอตำหนิเลยนะอันนี้คมมรูขอตำหนิเลยนะคะมีนักเรียนบางคนที่บอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ครูบอกว่าให้ระบายสีให้สวยงาม บางคนไม่ทํามาเลยไม่ระบายสีมาทำย,<ล>ยืดฉันยืดที่ส่งเข้ามาก็มีประมาณสองสามคนที่ระบายสีอันนั้นตรงสเปคแต่นักเรียนที่ทําเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ระบายสีอันนี้คือขอตาหนิหน่อยนะคะพยายามให้เข้าใจนะคะครูแจ้งว่าให้ปฏิบัติยังไงบ้างนะใครที่ไม่ระบายสีในรอบก่อนอันนี้ขอให้ระบายสีมาให้เรียบร้อยนะคะให้ระบายสี เรียบร้อยเรื่องมีหลายคนนะส่งงานครูอสองใบงานที่แล้วอ่ะที่เป็นหน้าที่ของรากแล้วก็หน้าที่ของลำต้นนะ่ะนักเรียนไม่ระบายสีมาเลยเอออันนี้ครูขอตำหนิหน่อยนะนักเรียนเหมือนกับจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูบอกไปนะหรือถ้าหน้าเรียนไม่มีสี <c oughs> หรือยังไง <c oughs> ก็ทำลวดลายให้มันสวยงามตกแต่งประดับประดา มันเป็นการบูรณาการไปหารายวิชาศิลปะนะคะนักเรียนเอ,เอาตามที่นักเรียนะมีคุณไม่ได้บังคับนะว่าต้องเป็นสีโน่นนี่นั่นแต่ขอให้มีการระบายสีทำลวดลายให้สวยงามมาส่งเท่าที่ครูดูมามีประมาณแค่สองสามคนเองอ่ะเออเหมือนกับว่านักเรียนจะไม่เข้าใจนี่แหละหรือว่ารีบทำรีบส่งก็ไม่รู้ โอ้ตอนนี้มีสี่สิบคนใครเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้คะครูรู้สึกว่าคุณจะเช็คเรียบรยแล้วเอ้าโอเคใครระบายสียอะไรเรียบร้อยแล้วดีมากและที่สําคัญนี่เห็นไหมที่ครูวงไว้ด้านบนเขียนเรียบร้อยแล้ว,ะค,ะวครับครูคะครูคะไอ